รีวิวชุด 1480 นะครับผมชุดนี้ ครับแต่ว่าลูกค้า มีหัวฉีดเพิ่มมานะครับรถคันนี้มาทำนะครับสเตอร์ เพิ่งมาทำเพิ่งประกอบเสร็จนะครับฟังเสียงหน่อย ชุดนี้เป็นชุดใส่ฝาเดิมนะครับฝาเดิมนะเสื้อใหม่ แล้วลูกค้าก็เปิดกองมาแล้วนะครับก็คือเอามาฟิตใหม่นั่นเอง ครับเป็นชุด 1480 แคม P.O.J 3 โชคดีที่ลูกค้าใส่ท่อผ่าเปิดมาแล้วอย่างนี้ก็วิ่งโอเค นะ สภาพก็พอโอเคครับยางเล็กนะครับ สภาพรถดันโลปกติ ฟังเสียงเครื่องชัดๆ แม่งเร่งโคตรติดมือ เร่งติดมือจัด <laughs> เห็นไหมเห็นไหมไอ้บอสเห็นบอสครับบอสใหญ่ <laughs> กำลังกินอยู่ เร่งติดมือจะต้องเอากาวแคะออกอ่ะ เจ้าของน่าจะถูกใจกล่องเดิมนะครับกล่องเดิม สเตอร์ใส่ไป15 15 29ไปไล่ดูก่อน ทรงรถดีท่อดีนะครับ ใหม่ คันนี้เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มันไม่ดีละนะครับมันอ่อน แบตเตอรี่อ่อนสตาร์ทมือไม่ได้มันจะส่งผลต่อปั๊มติ๊กนะครับ ทำให้น้ำมันฉีดไม่ดีเดี๋ยวต้องบอกเจ้าของให้รีบเปลี่ยนซะ นะไม่งั้นปั๊มติ๊กฉีดไม่แรงเดี๋ยวท้ายไม่เดินนะครับสำคัญนะครับแบตเตอรี่เนี่ย P.O.J 3เวลาใส่ท่อเปิดเสียงมันเงียบครับมันจะระบายออกนะครับ P.O.J 3ใส่ท่อผ่าเปิดเงี้ยดี นี่เรือนเดิมนะไม่ใช่เรือนล้วงด้วย นะครับลูกค้าเป็นเรือนเดิมแล้วก็เพิ่มหัวฉีดเอา นะครับ เดี๋ยวในชุดมีอะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าในชุดมีอะไรบ้างเป็นชุดยอดฮิต ชุดคุ้มนะครับสำหรับคนที่เคยทำมาแล้วแล้วลูกสูบติดหรือว่ามีปัญหาเงี้ยเอาชุดนี้ไปใส่ซ่อมได้เลยแจ่มนะครับผม โอเค